ใครเคยเห็นไฮยีน่าหัวเราะปะหนูคิดว่ามันหัวเราะได้จริงๆนะในแบบในชีวิตจริงอะไหนนี่เสียงไฮยีน่าเหรอ เฮ้ย น้องหัวเราะได้จริงนะดูดิ ใช่ปะ หรือว่าหนูไม่ได้เข้าใจอะไรผิด มันหัวเราะได้จริงปะมันมีเสียงมันนะหนูไม่ได้เข้าใจผิดใช่ไหมอะนี่มีอีกไหมเนี่ยไฮยีน่าหัวเราะ เนี่ยมันหัวเราะได้ เฮ้ย มันหัวเราะได้จริงอะ <laughs> สบายใจแล้วมันหัวเราะได้มันหัวเราะได้โอเคสิงโตหัวเราะได้เหรอนี่สิงโตหัวเราะได้จริงเหรอ ไม่ใช่ละ <laughs> อุตส่าห์จะตั้งใจฟังแล้วมัน <laughs> ก็แบบก็เนี่ยมันเขียนว่าสารคดีสิงโตหัวเราะก็หนูก็คิดว่ามันหัวเราะได้จริงเอา <laughs> พอพอพอสิงโตหัวเราะไม่ได้